สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านทุกคนนะครับ สุขุสุคนครับ ผมก็ต้องขอโทษนะครับ ที่ลงคลิปให้ ท่านผู้ชมหรือผู้ติดตามซานะครับ เพราะว่า มัวแต่ไปลงคลิปFacebook คลิปเรียวที่ กระแสกำลังมาแรง นะครับ ผมก็มีช่อง Facebook แล้วก็ YouTube ก็ฝาก เพื่อนๆ ไปติดตามใน Facebook ด้วยนะครับ ก็ชื่อช่องอ.กรกวีปันเลขเหมือนช่อง YouTube นะครับ ผม ก็ได้คัดตัวเลขมาให้เสร็จแล้วครับ ถึงมาช้าแต่ก็มานะครับ ดีกว่าไม่มา ผมก็ได้คัดเลขมาแล้วครับนี่ครับ มาในรูปแบบ ปกใหม่ รูปผมเองเลยครับ และผมก็ได้ ไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วครับ ตัวที่ผม ชื่นชอบและ ที่ผมคัดออกมานะครับ ก็มาดูพร้อมกันเลยนะครับ ครับ ท่านผู้ชมก็ มาดูตัวเลขพร้อมกันเลยนะครับ ไม่ทราบว่า ผมก็พูด ไทยบ้าง อีสานบ้างนะครับ ไม่ทราบว่า ท่านผู้ชมฟังออกหรือเปล่าถ้า ฟังไม่ออกก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ผมก็ได้คัด ตัวเลขมาแล้วนะครับ งวดประจำวันที่ 16 สิงหานะครับ ก็เป็นพรุ่งนี้แล้วครับ ก็เป็นโค้งสุดท้ายถือว่าให้โค้งสุดท้ายนะครับ เป็นสูตรของอ.กรกวีปันเลขนะครับ คำเตือนนะครับ เป็นแค่แนวทาง <coughs> คิดคำนวณจากสูตรนะครับ ไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหน แต่ผมคิดคำนวณจาก สูตร นะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทาง ซื้อ ลอตเตอรี่ หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ตัวเลขที่ผมคัดมาจากสูตรนะครับ มีตัวอะไรบ้าง ก็มี 41 48 96 95 18 25 29 49 นะครับ เท่าที่ผม คำนวณสูตรมานะครับ จะเข้าเลข ท้าย2ตัวล่างรัฐบาล 90% นะครับ จะว่า 95 ก็ได้ เพราะว่าโอกาสจะมาล่าง เยอะกว่านะครับ ก็ ให้เพื่อนๆทุกคน พิจารณาเอานะครับ ผมเองผมก็ซื้อลุ้น ครับก็มาดูว่า ผม ซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรบ้างครับ ลอตเตอรี่ที่ผมซื้อก็มี 96 นะครับ 96 96 นี่ครับ 96 ซื้อตามสูตรเลยครับ 96 แล้วก็ 95 นี่ครับ 95 และ 41 ก็ชอบเหมือนกันครับ 41 41 ท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมอาจจะ ชอบตัวอื่นก็ได้ แต่ผมชอบตัวนี้นะครับ 52 นะครับ 52 25 นะครับ กลับตัวไปด้วย ไม่ว่าจะ 12 นี่ก็ดังนะครับ ขายดีอันดับหนึ่งหาไม่ได้แล้วครับ 12 12 เป็น เลขวันแม่นะครับและ ตัวนี้ก็ถ้าติดตามผมในเพจ Facebook นะครับอ.กรกวีปันเลข ผมไปจุดธูป ขอโชคจาก ปู่ เจ้าปู่เจ้าย่านะครับก็ได้เลข187นะครับผมก็ซื้อไว้2ใบนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอ อวยพรให้ ท่านผู้ชมที่ รับชมอยู่และ ที่เป็น FC นะครับ ก็ ขอบูชา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอทรัพย์สมบัติจากปู่ จากย่า สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอาวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวปูเชมิ ทุติยัมปีกายวาจาจิตตังอาวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปีกายวาจาจิตตังอาวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตังสาธุนี่คือ เป็นคาถาขอทรัพย์ ขอโชคขอลาภจากปู่จากย่านะครับก็ขอให้ ท่านผู้ชม ประสบ ความสำเร็จตามความปรารถนานะครับก็ขอให้โชคดีนะครับพรุ่งนี้ และพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ